พี่ม่อนจะเอาข้อสอบคณิตศาสตร์มาให้ดูเป็น guideline นะครับ อ่ะลองมาดูกัน เขาให้เวกเตอร์ u มานะเวกเตอร์ v มาเขาหา u v น้องๆจำได้ไหมครับ u v คืออะไร u v u เนี่ย นะเวลาพี่สอนเวกเตอร์การเขียนเวกเตอร์ก็จะเขียนอย่างเงี้ยสอง สาม ลบห้า สอง สาม ลบห้า เวกเตอร์เราจะ เวลาข้อสอบให้มาจะให้มาในรูป i j k แต่เวลาการที่พี่สอนให้เขียนหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านสอนให้เขียนก็จะเขียนเป็นคอมมาสอง สาม ลบห้า dot กับเวกเตอร์ v ก็คือหนึ่ง ห้า ลบสาม มันก็คือ i j k นั่นแหละหนึ่ง ห้า ลบสาม การ dot ก็คือการ คูณแล้วบวก คูณแล้วบวก ตัวหน้าคูณกันตัวที่สองคูณกันตัวที่สามคูณกันแล้วบวกกัน ง่ายนะ แค่ เอาบอกให้เลย นี่มันคลายของเลยนะมันปล่อยของเลยนะ ข้อสอบพระนครเหนือ ในปีหกเจ็ดและในปีต่อๆมา ก็คาดการว่า จะออกแบบ กว้าง คือไม่ได้ออกลึกไม่ได้ออกยากมาก ซึ่ง ไม่ว่าน้องจะสอบอยู่ปวชปีสามเราไม่เคยเรียนเลย แค่มาเรียนปรับพื้นฐานนิดหน่อยก็จะพอมีความรู้ในการสอบตรงได้แล้ว เหมือนกันเด็กม หก แค่เองทบทวนสิ่งที่เองเคยเรียนมาตอนม.ปลาย บ้าง ซึ่งทาง อี ดี ซี มีคอร์สปรับพื้นฐานและคอร์สสอบตรง สอบตะลุยข้อสอบให้กับพวกเรา เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานเป็นการทำข้อสอบเพื่อให้สอบให้ติดให้ได้นะครับเนี่ยคือการ dot dot คือการคูณแล้วบวกคูณแล้วบวกก็คือ หน้าคูณหน้าก็ได้สอง กลางคูณกลาง ก็คือสองคูณหนึ่งนะ กลางคูณกลางก็สามคูณห้า หลังคูณหลังก็เป็น ลบห้าคูณลบสาม ก็ได้อะไรได้สอง นะได้สิบห้า แล้วก็ได้สิบห้า บวกกันก็ได้ สามสิบสอง เนี่ยเองแค่รู้จักเวกเตอร์ รู้จักการ dot เนี่ยเขาเรียกการ dot เวกเตอร์การ dot ก็คือการคูณแล้วบวก ก็ได้คำตอบแล้วครับ อ่ะเอาใหม่ นะเอาข้อสองดู เขาให้หา det A แล้วเขาบอก A ทาน A T นะ A T ถ้าใครได้เรียนกับพี่มาบ้างนะครับ ก็จะรู้ว่า T หรือได้เรียนในห้องในโรงเรียนมาบ้างก็จะรู้ว่า T คือคำว่า transpose transpose คือการ เปลี่ยน นอน เป็นตั้ง เป็นนอนเป็นตั้งแต่ไม่ได้ใช้ทำอะไร ไม่ได้ใช้ T คือ transpose เปลี่ยนนอนเป็นตั้งแต่ไม่ได้ใช้เพราะอะไร ข้อสอบหา det A แต่ข้อสอบให้ A transpose มา มันมีคุณสมบัติของ det อยู่ข้อหนึ่ง det A transpose ก็คือ det A นะ det A transpose ก็คือ det A แปลว่า A หรือ A transpose หา det ค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบให้ A transpose มาเองก็แค่หา det มันก็คือ det A นั่นแหละ แล้วหา det ยังไง จำได้ไหม เด็กเทคนิคก็น่าจะได้เรียนมาบ้างนะครับเด็กม.ปลาย ก็เรียนมาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจำได้ไหม เดทให้ต่อสองตั้งแรกออกมานะ ต่อสองตั้งแรก ออกมา คูณลง สามรอบ คูณขึ้นอีกสามรอบ คูณลงรอบที่หนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง นะได้สอง คูณลงก็สี่ สอง หนึ่งนะได้แปด คูณลงก็ลบสอง สอง ลบสองก็เป็นสี่คูณสองก็เป็น แปด นะหนึ่ง หนึ่ง สองได้สองนะสี่ สอง หนึ่งได้แปดนะลบสอง สอง ลบสองก็ได้แปด บวกกันก็ได้ สิบแปด คูณขึ้นนะ หนึ่ง หนึ่ง ลบสองก็ได้ลบสอง คูณขึ้นนะลบสอง สอง หนึ่งก็ได้ ลบสี่ คูณขึ้นนะ สอง สอง สี่ก็ได้ สิบหก นะ บวกกันก็เหลือ สิบ อีกรอบหนึ่งนะการคิดเดตสามคูณ สามเนี่ย เก้าตัวเนี่ย ให้ต่อสองหลักแรกออกมา แล้วคูณลงสามรอบนะคูณลงสามรอบ แล้วก็คูณขึ้นสามรอบ แล้วบวกกัน แล้วเอา คูณลง ลบคูณขึ้น นะแล้วเอาคูณลงลบคูณขึ้น ก็คือเท่าไหร่ สิบแปดลบสิบ ก็เลยเหลือแปด เนี่ยข้อสอบออกอย่างเงี้ย det A transpose อ่ะ มาดูใหม่ ข้อสาม ข้อสามให้หา matrix inverse matrix inverse matrix inverse มันมีขั้นตอนดังนี้ จำได้ไหม ขั้นที่หนึ่งหา det A แต่ det A เนี่ยมันหาง่ายกว่า เพราะ อันนี้มีแค่สี่ตัว แต่ข้อที่แล้วอ่ะ มันมี เก้าตัวไง ถ้ามันเป็นเก้าตัวมาต้องต่อสองหลัก ต่อสองตั้งแรกออกมา แต่ถ้ามันมีแค่สี่ตัวเขาคูณลงได้เลย คูณลงได้ห้า คูณขึ้นได้หก เนาะคูณลงได้ห้า คูณขึ้นได้หก ก็ คูณลงลบ คูณขึ้นเหมือนเดิม นะก็เป็นคูณลงลบคูณขึ้นนะก็จะเป็น ห้าลบหก ก็เลยได้ลบหนึ่ง นะห้าลบหกก็เลยได้ ลบหนึ่ง แล้ว invert คืออะไรนะ invert สัญลักษณ์คือลบหนึ่งนะ a ลบหนึ่งเนี่ยเขาเรียก invert invert สูตรคือ หนึ่งส่วน ลบหนึ่ง มันเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ หนึ่งส่วนลบหนึ่งลบหนึ่งเนี่ยคือมาจากเดต นะ เอาเดตตัวเนี้ย มาหนึ่งส่วน ถ้าเดตตรงนี้สองก็หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ มันจะมีสองแนวนะ แนวเนี้ย กับแนวเนี้ย ถ้าแนวที่มันลงเนี่ยเขาให้จำว่าให้สลับที่ ส่วนแนวที่มันขึ้นเนี่ยให้จำว่าเปลี่ยนเครื่องหมาย เปลี่ยนเครื่องหมาย สลับที่คืออะไร ลบหนึ่งลบห้าก็เป็นลบห้าลบหนึ่ง เปลี่ยนเครื่องหมายก็คืออะไรสอง สามก็เป็น ลบสองลบสาม เนี่ยสลับที่ ปึ๊บ อันนี้เปลี่ยนเครื่องหมาย บวกเป็นลบ ปึ๊บ นั่นแหละ invert แค่เราจำอย่างเดียวเอง แค่จำว่า หาเดตนะแล้วเอาเดตมาหาร แล้วก็สลับที่แล้วก็ เปลี่ยนเครื่องหมาย นี่ข้อสอบเก่าจริงๆนะครับ ไม่ใช่ข้อสอบที่เราแต่งขึ้นเป็นข้อสอบที่เราได้มา เป็นข้อสอบปีล่าสุดไม่มีใครมี etc มีครบ อ่ะลองดูสักข้อดูลองดูข้อเก้าอีกสักข้อ อันนี้เป็นเรื่องจำนวนเชิงซ้อน i กำลังเก้า i กำลังสิบ บวก i กำลังสิบเอ็ด บวกไปเรื่อยๆจนถึง i กำลังสามสิบแปด ข้อสอบหา สอง z inverse อ่ะลองดูกัน นะลองดูกัน เอ่อถ้าเราจำได้ i หนึ่งอ่ะมันได้ i i สองอ่ะมันได้ลบหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำก่อนที่เราต้องรู้ก่อนจากจำนวนเชิงซ้อน i หนึ่งได้ i i สองได้ลบหนึ่ง i สามได้ลบ i นะ i สี่ ได้หนึ่งนะ i สี่กับ i ศูนย์เท่ากันได้หนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อน ข้อสอบให้ i กำลังเก้า i กำลังสิบ i กำลังสิบเอ็ดมาเรื่อยๆไอ้เลขที่มันเกินสี่อ่ะเขาให้เอาสี่หาร เช่นเอาเก้าหารสี่ได้สี่ สอง แปดเศษหนึ่ง มันก็เลยเปลี่ยน i กำลังเก้าอ่ะ เป็น i กำลังหนึ่ง i กำลังสิบก็ สิบหารสี่นะสี่ สอง แปดก็เศษสอง เอาเศษมาตอบ มันก็เลยเป็น i กำลังสอง i กำลังสิบเอ็ด ก็เอาสิบเอ็ดหารสี่ สี่ สอง แปดเหลือเศษสามก็เป็น i กำลัง สาม แปลว่าสังเกตไหมว่าถ้ามันเก้ามันได้เป็นหนึ่งอ่ะสิบมันเป็นสอง สิบเอ็ดมันเป็นสาม แปลว่ามันก็จะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วนมาสี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนถึง i กำลังสามสิบแปด สามสิบแปดแล้วก็สี่หาร สี่ เก้าก็สามสิบหกเหลือเศษสอง แปลว่ามันก็คือ ถึง i กำลังสอง นึกออกไหม อ่ะแล้วไงต่อ i กำลังหนึ่งอ่ะมันได้ i i กำลังสองอ่ะมันได้ลบหนึ่ง i กำลังสามอ่ะมันได้ลบ i i กำลังสี่อ่ะมันได้หนึ่ง แล้วก็วนไปเรื่อยๆ จนถึง i กำลังสองมันก็ได้ ลบหนึ่ง อ่ะแล้วจะได้เท่าไหร่ สังเกตไหมว่า สี่ตัวแรกอ่ะ i กับลบ i มันจะตัดทิ้งหนึ่งกับลบหนึ่งมันจะตัดทิ้ง แปลว่าสี่ตัวแรกมันจะหมดไป สี่ตัวแรกมันจะ i กับลบ i หนึ่งกับลบหนึ่งมันจะหมดไป แปลว่าอะไรทุกๆสี่ตัวมันจะหมดไป สี่ตัวมันจะหมดไปสี่ตัวมันจะหมดไป นึกออกไหมสี่ตัวนี้หมดไป มันก็จะหมดไปเรื่อยๆที่มันถึง i กำลังสองอ่ะซึ่งก่อน i กำลังสองมันก็ต้องเป็นอะไร i กำลังหนึ่ง ซึ่ง i กำลังหนึ่งมันได้ i ไง ก็แปลว่า จริงๆ z เนี่ยมันจะหายไปทีละสี่ตัว สี่ตัวไปเรื่อยๆแล้วไอเหลือสองตัวสุดท้ายคือ ไอ หนึ่งกับ ไอ สองอ่ะซึ่ง ไอ หนึ่งมันคือ i ไง ไอ สองมันคือลบหนึ่ง แปลว่า z เฉยๆก็คือลบหนึ่งบวก i นั่นคือ z แล้วข้อสอบหาอะไร สอง z inverse ไง สอง z inverse inverse ก็คือ สลับบนล่าง นะ inverse ก็คือการสลับบนล่าง ถ้าเราได้เคยเรียนพื้นฐานของ ไอ จำนวนเชิงซ้อนมาเราจะรู้ว่า invert เนี่ยถ้า i มันอยู่ข้างล่างเนี่ย เราต้องคูณ conjugate เข้าไป นะ conjugate อันนี้เขาเรียก conjugate conjugate คืออะไรคือการเปลี่ยนบวกเป็นลบ คูณบนล่าง แล้วมาจะเข้าสูตร เอ สอง บวก บี สอง A ก็คือเลขข้างหน้า B ก็คือหน้า I A คือเลขข้างหน้า B ก็คือหน้า I ก็คือเลขหนึ่ง นะ A ก็คือเลขตัวหน้า B ก็คือหน้า I นะ เขาใช้ B ตัวนี้นะ ก็ได้หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองกับสองก็ ตัดทิ้ง เนี่ย จะเห็นว่าแต่ละข้อมันไม่ได้ยาก แต่เราต้องมีความรู้พื้นฐาน ใช่ไหมอย่างข้อสี่เนี่ยเองก็ต้องมีความรู้พื้นฐานคือ ไอ หนึ่ง ได้ i ไอ สอง ลบหนึ่ง ไอ สาม ลบ i ไอ สี่ ได้หนึ่ง เนี่ย ไอ หนึ่ง ได้ i ไอ สอง ลบหนึ่ง ไอ สาม ลบ i ไอ สี่ ได้หนึ่งมันก็เลยตัดกันเป็นชุด หมด แปลว่าถ้าเจอกันสี่ตัวมันก็จะหาย สี่ตัวต่อมาก็หายหาย ก็เหลือเศษอยู่แค่สองตัวคือหนึ่งกับสอง นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเองก็ต้องมีความรู้กล่องนี้ inverse เองก็ต้องมีความรู้ inverse คือการสลับบนล่าง inverse ต้องมี conjugate ก็คูณ conjugate เข้าไป รวมกันเป็น เอ สอง บวก บี สอง เองก็ต้องมีความรู้ แต่ความรู้ตรงนี้ถามว่าเป็นความรู้เชิงลึกไหมไม่ใช่ความรู้เชิงลึก ถ้าเองเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเองก็ต้องมีความรู้ตัวนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อันถ้าใครไม่เคยเจอมาไม่ต้องตกใจ เองไปนั่งดูคลิปจำนวนเชิงซ้อน สักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็จะเจอตัวอย่างพวกนี้ให้เห็น เหมือนกันถ้าเองย้อนไปดูที่ เมทริกการหา inverse พวกนี้ก็เป็นพื้นฐานซึ่งเราต้องเคยจำ การหา det หรือ det A transpose ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องรู้แต่มันไม่ใช่เป็นข้อสอบแบบ วิเคราะห์ยากๆแต่เป็นพื้นฐานง่ายๆนะเหมือนกันอย่างข้อแรกเวกเตอร์ที่เป็นเรื่อง dot อันนี้ก็คือ basic ของการ dot พื้นฐานของการ dot ธรรมดา โอเคนะครับ ก็ถ้าเรามีความใฝ่ฝันที่จะสอบตรงเข้าพระนครเหนือไม่ว่าเป็น ที แคท รอบหนึ่งรอบ port ที แคท รอบสองรอบสอบตรงซึ่งก็คือรอบที่เราจะสอบกันในเดือนมีนาคมหกเจ็ด ที แคท รอบสามที่จะ เกิดขึ้นในเดือนเมษายนพฤษภาหรือ ที แคท รอบสี่ที่รับเด็กเข้ามาเราก็มีหลากหลายสาขาให้เลือกนะครับวิศวะไฟฟ้าเครื่องกลโยธาคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมวิทยาศาสตร์เคมีวิทยาศาสตร์เชิงฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เชิง math ก็มีหลากหลายวทอก็มีทั้งยานยนต์ช่างเชื่อมช่างออกแบบแม่พิมพ์ไฟฟ้ากำลังไฟฟ้า control ไฟฟ้าสื่อสารไฟฟ้าคอมพิวเตอร์โยธาสิ่งแวดล้อมมีหมดนะครับ ครุศาสตร์ก็มีครุศาสตร์เครื่องกลครุศาสตร์ไฟฟ้าครุศาสตร์โยธานะครับของสาขาของที่พระนครเหนือมีมากมายให้เลือกก็เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีใจรักในความเป็นวิศวะอาชีพวิศวะก็เป็นอาชีพหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ top five นะครับ ของการหางานก็ลองมาสอบเข้าพระนครเหนือก็เป็นตัวเลือก หนึ่งที่ดีนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาสอบเข้าพระนครเหนือแต่ถ้าจะสอบเข้าพระนครเหนือนึกถึงการติวสอบตรงก็นึกถึง อี ที ซี ที่มีข้อสอบครบถ้วน เนื้อหาครบถ้วนนะครับข้อมูลเชิงลึกแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube กวดวิชา อี ที ซี แล้วก็ชวนเพื่อนมาลองสัมผัสชีวิตของ วิศวะพระนครเหนือกันดูนะครับสวัสดีครับ